ก็ค่อนข้างยากในแง่ที่ว่า เบื้องแรกคือหนังเรื่องนี้มันเป็นพีเรียดนะฮะ แล้ววางเพราะว่าเป็นรัชกาลที่สมัยรัชกาลที่3ซึ่ง ผมก็ตอนนั้นก็หารายละเอียดเกี่ยวกับที่เป็น reference เกี่ยวกับสมัยรัชกาลที่3ไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยพยายามกลับไปที่ ข้อมูลเกี่ยวกับท้องถิ่นนะฮะก็บอกว่าไปเกี่ยวกับขอความช่วยเหลือจาก นักวิชาการในท้องถิ่นนะฮะ ก็ได้ความช่วยเหลือจากนักวิชาการท้องถิ่นเยอะ
อืม
สถาบันทักษิณคดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ก็จะให้ความช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษาอย่างเต็มที่
อืม
ครับก็ได้ผล
ค่ะ ค่ะในจุดที่ต้องทำงานตัวหนังตะลุง เราเอามาทำยังไงบ้างคือหนูว่าไม่ทันได้ดู
ตัวหนังตะลุงก็ไม่ยากฮะก็คือว่าเราก็ติดต่อ คณะนายหนังพวกนี้ในท้องถิ่นในภาคใต้เนี่ย ก็ขอความช่วยเหลือในด้านขอตัวหนังตัวอะไรมาแสดงมาเล่นมาอะไร
อืม
นะฮะก็ แต่ว่าพอทำไปสักพักหนึ่งมันก็มีความรู้สึกว่า อยากได้มากกว่านั้นคือหลังจากไปยืมตัวหนังตะลุงตอนแรกก็ยืมตัวหนังตะลุงเข้ามาเพื่อจะได้มาถ่ายทำมาเล่นเชิด แล้วก็ตอนนั้นก็จบก็คืนไปตอนนี้พอถ่ายไปถ่ายไป มันก็มีความโลภมากตรงที่ว่าอยากจะให้ มีฉากที่ ตอนท้ายที่ว่าพอ ครูแกเนี่ยกลับมาปีโรงหนังกลับมาปีที่โรงหนังแล้วเนี่ยในการแข่งหนังกับคู่แข่ง ปรากฏว่าครูแกสำแดงฤทธิ์เดชแบบพังโรงหนังคู่แข่งเลยโดยไฟไหม้หมดทั้งโรงนะฮะ การจอซึ่งไฟไหม้นี่หมายถึงว่า พวกโรงหนังเนี่ยก็ต้องไหม้หมดเลยนะฮะแล้วก็
อืมไม่จริง
รวมทั้งจะต้องเห็นว่าตัวหนังตะลุงถูกไฟไหม้ไปด้วยคราวนั้นก็ต้องหาหนังตะลุงมาแบบว่าเผาไปหมดเลยซึ่งก็เสียดายเหมือนกันบางทีตัวเก่าๆอะไรพวกนี้เป็นของเก่าของอะไรก็ แต่มันก็คือว่ามันก็ได้รับความช่วยเหลือพอสมควรนะส่วนตัวเอกตัวเรื่องตัวพยอมตัวอะไรนี้ก็เป็นตัวที่ เราสร้างขึ้นมาเองอยู่แล้วเราทำอะไรก็ได้ ตัวไอ้แกก็ เป็นตัวหนังตะลุงที่ตัดขึ้นมาใหม่ โดย ไม่เคยเห็นมาก่อนแต่ว่าก็ตีความจากตัวหนังสือที่เขียนไว้ ก็ออกมาก็จากที่ดูที่สัมภาษณ์เนี่ยก็ออกมาก็เหมือนใกล้เคียงเลยเดี๋ยวไปดูในหนังก็จะเห็นว่าเหมือนตัวเนี้ย
อืม
ใกล้เคียงทีเดียว
ค่ะค่ะวันนี้เป็นไงบ้างการที่เราได้ มันเป็นรอบ20 ปีของหนังด้วยเนาะแล้วก็เขาจัดให้มาในเรียกว่าเพชรบุรีมันก็เป็นเมืองหนัง
ครับ
ที่หนึ่งเลย
ผมดีใจนะฮะที่ว่า ทางผู้จัดเนี่ยเขาสามารถหาฟิล์มหนังได้ อันนี้เป็นความมหัศจรรย์ของสำหรับผมเลยนะ เพราะว่า เราที่มีความรู้เกี่ยวกับการผลิตหนังเรื่องนี้เนี่ยเราไม่ได้ทำฟิล์ม เราไม่เคยทำฟิล์มหนังเรื่องนี้ขึ้นมา เพราะหนังเรื่องนี้จะฉายในระบบที่ตอนนั้นโรงหนังเป็นดิจิตอลหมดแล้ว ใช้ฮาร์ดดิสก์ใช้อะไรลง เราไม่มีการ ถ้าพูดอย่างจริงก็คือว่ามันต้องมีการลักลอบทำขึ้นมาใหม่ทำขึ้นมานะฮะซึ่งอันนั้นก็คือเป็นประโยชน์ ของคนดูแล้วกัน เพราะผมว่าหนังเรื่องนี้มัน ก็ดีอะถ้ามันมีฟิล์ม ผมก็ว่าหนักใจถ้าวันนี้จะฉายด้วย DVD มันก็จะไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ เพราะหนึ่งคือ เป็นหนังตะลุง ซึ่งมันก็เป็นกลางคืน มันจะมืดตลอด มันแสงมันจะไม่สว่างมากนะ ซึ่งมันจะ drop ลงไป ถ้าเป็น DVD ก็จะ drop ไป แต่ว่าถ้าคราวนี้เนี่ยความเป็นฟิล์มเนี่ยผมคิดว่าน่าจะถือว่า น่าจะสมบูรณ์ที่จะได้ดูในที่รายละเอียดของหนังมากขึ้น
ค่ะ ค่ะสมัยนั้นตอนที่ถ่ายทำอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราหลงใหลในเรื่องของการใช้หนังตะลุงเนาะการทำงานกับหนังตะลุงที่เขาต้องเล่นกันกลางคืนเล่นกับแสงกับเงาอะไรไหมคะ ในช่วงนั้น
ก็หลงไหลฮะคือผมก็คุ้นกับโลกหนังตะลุงอะไรพวกนี้อยู่ แม้แต่หนังตะลุงเพชรบุรีนี่ผมก็เคยดูมาก่อน ไม่ใช่ว่าไม่เคยดู แต่ว่า ตอนแรกๆที่ทำเนี่ย ผมก็คิดว่าง่ายๆคือ เอาตัวหนังอยู่ข้างหน้าแล้วก็มีจอมีไฟมันก็ถ่ายมาปรากฏว่าพอเอาเข้าจริงๆพอถ่ายก็คือหลอดไฟใช้ไม่ได้ เพราะเรา จอหนังเนี่ยมันจะบางมันจะทะลุ ถ้าใส่หลอดไฟปุ๊บมันก็จะเห็นทันทีเลย จะหลอกคนดูไม่ได้ มันก็ต้องเปลี่ยนไปว่าใช้หลอดไฟไม่ได้ เพราะฉะนั้นทีนี้มาเรือหรือว่าตกลงแล้วจะใช้แสงจากอะไร นะใช้ตะเกียงเจ้าพายุก็ไม่ได้อีก เพราะมันจะทะลุจออะไรเงี้ย ก็พยายาม มันก็เป็นยากในการถ่ายทำ ระดับหนึ่งเหมือนกัน ในการที่จะถ่ายทอดออกมาให้เห็นว่ามันเป็นยังไง
ค่ะตอนที่คิดว่าหยิบเรื่องนี้มาทำอะเป็นเพราะอะไร
ผม หนึ่งคือเรื่องแรกคือผมอยากทำหนังจากเรื่องของครูมนัส จรรยงค์ อยากจะให้คือผมว่ารู้สึกว่า คนรุ่นหลังๆนี้จะไม่ค่อยรู้จักวรรณกรรมที่ดีวรรณกรรมของนักเขียนรุ่นในอดีตหลายซึ่งหลายๆคน ก็หลังจากอ่านเรื่องของครูมนัสแล้วก็รู้สึกว่ามันทึ่งในความรู้ก็อยากจะถ่ายทอดให้คนรุ่นหลังได้รู้จักว่านักเขียนในอดีตเนี่ย สามารถเขียนเรื่องได้ขนาดนี้ มีเรื่องคิดสตอรี่ได้ขนาดนี้ ซึ่งเรื่องมันก็ สมบูรณ์แบบนะฮะ แล้วก็ถ่ายทอดวัฒนธรรมได้ดี ไม่แพ้ไททานิกอะไรถ้าเทียบกับช่วงนั้นนะฮะ มันก็เป็นเรื่องที่ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราเป็นความภูมิใจของเราที่สามารถจะมีหนังสักเรื่องหนึ่งที่บันทึกความเป็นหนังตะลุง ภาคหนังตะลุงถ่ายทอดให้เห็นว่าผมจะได้พยายามถ่ายทอดให้เห็นตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะฮะว่าวัฒนธรรมของหนังตะลุงเนี่ยมันจะเริ่มต้นด้วยยังไงจะเริ่มต้นด้วยการ ตั้งโรงเนี่ยมีฤาษีมีอะไรออกฤาษีออกครูออกอะไรก่อนแล้วก็ชั้นของตัวหนังแต่ละตัวมันจะมียังไงมีตัวพระตัวนางตัวตลกที่เรียกว่าลูกกาบ อะไรเงี้ยก็จะมีชั้นเชิง ผมคิดว่ามันเป็นหนังที่ น่าจะเป็นผมว่าอ้างอิงทางวิชาการก็ค่อนข้างได้ วัฒนธรรมค่อนข้างได้ คือความตั้งใจก็อยากจะทำตรงนั้นนะ แต่ว่าค่อนข้างโดยส่วนตัวถามว่าตอนนี้คิดยังไงผมก็ค่อนข้างน้อยใจว่าหลังทำหนังมา 20 ปีเนี่ย ผมพยายามจะผลักดันหนังเรื่องนี้ให้หอภาพยนตร์เนี่ยหรือว่าใครสักอย่างหนึ่ง รับหนังเรื่องนี้ไปอนุรักษ์ไว้ แต่ว่าจนถึงทุกวันนี้มันก็ยังไม่มีการทำอย่างนั้น
ก็น่าเสียดายในความรู้สึก
ก็เสียดายฮะผมความเสียดายผมจะก็ตรงอย่างนี้คือหลังจากที่ผม ทำลงมาทำเรื่องนี้เนี่ยผมก็คุยกับผู้หนังอะไรต่างๆผมก็รู้สึกว่าคนรุ่นคนที่หลายคนที่ในหนังหลายคนที่ผมได้คุยเนี่ยกว่าหนังจะเสร็จเนี่ยเขาเสียชีวิตไป เยอะแยะนะแม้แต่ง่ายๆก็คืออย่างอาสีเทาเนี่ยที่แสดง แกก็จริงๆแกก็เป็นคนใต้แกก็เป็นคนหนังเป็นคนน้องของตะลุงอะไรได้ด้วย แกก็ในที่สุดแกได้มาเล่นแต่แกก็เสียไปแล้วอะไรเงี้ย ก็เหลือแต่ความไปหนังเรื่อง
ค่ะในยุคเมื่อ 20 ปีที่แล้วอะยังไม่ค่อยมีใครที่นำเรื่องของวัฒนธรรมภาคใต้ที่เป็นลักษณะทางศิลปะการแสดงขึ้นมาบนจอหนัง
ก็เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเป็นความเชื่อของในวงการคนทำหนังกันว่าหนังเกี่ยวกับภาคใต้นี่ค่อนข้างขายยาก ถ้าจะทำหนังวัฒนธรรมมันก็ต้องเป็นภาคเหนือ นะฮะแล้วก็ถัดมาอีก20 ปีคราวนี้ก็จะเป็นไทยบ้านอีสาน อันนี้ก็ยังไม่ถึง วกกลับไปของภาคใต้สักที ก็แต่ว่ามันก็แต่วัฒนธรรมทุกภาคมันในประเทศมันก็ควรได้รับการดูแลนะ ผมก็คิดว่าอย่างนั้น
ขอบคุณมากค่ะ
ช่วงนี้พี่อูถ่ายรายการอย่างเดียวเลยครับใช่ครับแล้วก็เล่นละครปีที่แล้วแต่ปีนี้เหมือนเขาไม่ได้เปิดละครเลย
รายการ รายการ อืม
เออเหมือนเขาเอาละครเก่ามา rerun หมดเลย
เออ
มันเป็นยุคเปลี่ยนโลกอ่ะ
ค่ะ
เปลี่ยนวงการ
เออนี้การแสดงนักแสดงก็อาจจะงานลดลงด้วยอะไร
นักแสดงก็ไปอยู่ไป TikTok เยอะๆไหมครับขายของ
ขายของ โอเค
จริง
ค่ะตัวนี้มีถือว่าเป็นตัวที่สำคัญยังไงบ้างกับหนังตะลุงที่พี่รู้
สำหรับพี่อูอ่ะเป็นคนใต้ใช่ไหมคนสุราษฎร์เนี่ยครับ เราอ่ะ เข้าใจมาทั้งชีวิตว่าหนังตะลุงคือหนังทางภาคใต้แต่วันเนี้ยเพิ่งมากระจ่างว่า นายแกเนี่ยเป็นคนนายแกที่พี่อูเล่นที่สุราษฎร์เนี่ยที่พัทลุงเนี่ยในหนังเกี่ยวกับพัทลุงครับ เป็นคนใต้ นะครับแล้วก็วันนี้ก็มีโอกาสได้มาเห็นนายแกจริงๆที่พี่อูเล่น
อืม
ทีแรกคิดว่าเป็นเรื่องเป็นแค่สารคดีที่เกิดขึ้นแล้วสร้างตัวละครขึ้นมา
ค่ะ
เพราะเรามีหน้าที่นักแสดงก็คือเล่นตามบทที่เขาให้มาตามผู้กำกับอยากได้ ถามอะไรอีกนะครับ
20 ปีเนาะเพิ่งจะมาย้อนเส้นทางเห็น
20 ปีย้อนเส้นทาง เมื่อคืนไม่ใช่เมื่อคืนเมื่อเช้าก็เปิด YouTube ดูนิดหน่อย
ค่ะ
ย้อนกลับไปเนี่ยครับ ก็รู้สึกว่า ถ้าอยากกลับไปแก้ก็อยากไปแก้ <laughs> มีอะไรที่ตอนนั้นในยุคนั้นในวัยนั้นนะครับเราเล่นอย่างนั้น
อืม
เราก็ว่าเราเต็มที่แล้ว
อืม
แต่พอเราผ่านเรื่องราวผ่านชีวิตมาเยอะครับ พี่อูรู้สึกว่าพี่อูอยากจะกลับไปถ่ายทอดในแกในอีก ในยุคนี้
อืม
พี่รู้สึกว่าพี่องค์ผ่านเรื่องราวความรักผ่านเรื่องราวการเจ็บปวดในชีวิตมาพี่น่าจะถ่ายทอดได้ลึกเข้าไปอีกลึกเข้าไปอีก
แต่จริงๆพี่อูก็เป็นนักแสดงไม่กี่คนนะที่ได้เชิดหนังเรื่องตะลุงจริงๆ
ครับเนี่ยถือว่าเป็นความโชคดีตรงที่ว่า
เออ
เพราะว่ามันคงเป็นมันเป็นเอาถ้าจริงๆอ่ะมันเป็น ถ้าตามหลัก เขาเรียก อะไรนะหลักของการธุรกิจ หนังประเภทเนี้ยเป็นหนังได้กล่อง นะครับจะถามว่าได้เงินไหมก็อาจจะได้เงินทางต่างประเทศนะเพราะมันเป็นเรื่องที่แบบ ชื่นชอบของคนต่างประเทศ
ค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่า ทุกครั้งที่เราอธิษฐานนะอธิษฐานไหว้พระเนี่ยเราจะบอกเราขอเป็น พระเอกยอดนิยมตลอดกาลนั่นตลอดกาลนะสิ่งที่มันย้อนกลับมาทุกวันนี้ที่เราขอพรพระเรื่อยๆคือ เราโชคดีมากที่หลายครั้งที่เอาเรื่องครูแกมาฉายหลายครั้งที่เอาหนังประวัติศาสตร์ที่พี่อูเล่นมาฉายเรื่อยๆทำให้คนยุคใหม่ได้แบบได้มาเห็น และนี่คือแบบความภาคภูมิใจที่ว่า เรามาไม่ผิดทาง
อืม
เราภูมิใจในสิ่งที่วันนี้เราได้จับ ครูแกแล้วเราก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของครูแกภาพยนตร์เรื่องนี้
อืม ค่ะซึ่งจริงๆพี่ก็ไม่เคยเห็นว่าครูแกเป็น
พี่ไม่เคยเห็นเลยพี่เห็นแต่คุณพ่อพี่อ่ะเป็น
ตัวจริงเลยนะ
ไม่ได้เป็นนายหนังนะแต่คุณพ่อชอบตอก ผลิตตัวพระ
อืม
ผลิตตัวผู้หญิงผลิตตัวเทพตัวลิงเนี่ยครับ
ค่ะ
พี่เห็นตั้งแต่เด็กๆคุณพ่อตอกหนังแล้วขยับเนี่ยเล่นในบ้านต้องแง่งๆให้ลูกดู
ค่ะ
เราก็ลูกเราก็ดูแต่เราก็ไม่ได้แบบ inner อะไรเยอะแล้วก็มาจับคุณพ่อทำซอด้วงซอคุณพ่อทำว่าวจุฬาว่าวหัวควายที่ขึ้นไปแล้วฮูบดังๆเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าตรงเนี้ยน่าจะได้จากศิลปะ เรื่องเนี้ยมาจากพ่อเนี่ย
อืม
พอการจับก็เลยรู้สึกว่า เหมือนทำให้คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านดู
อืม ค่ะ โอเคอ่ะ อยากให้พี่อูอัปเดตเรื่องงานให้หน่อยนะคะอ่ะเอาตัวนี้ลงก่อนก็ได้
ครับ เอาลงก่อนนะครับ
โอเค
ครับ
เป็นไงบ้างคะสำหรับงานในช่วงที่ผ่านมาเนาะบทบาทการแสดงมันก็พักมา จะเป็นปีหรือยังไม่รู้
ก็คือไม่ได้พักนะครับแต่ว่าด้วยก็คือทุกปีแหละอาจจะมีปีเรื่องสองเรื่องปีแล้วก็มาถ่ายเรื่องหนึ่ง แต่ต้องบอกว่ามันเป็นยุคของคนอ่ะ อ่ะตัวเราอ่ะเราก็ไม่ได้กดทีวีดูสักเท่าไหร่ เรามักจะใช้มือถือแล้วกด YouTube ดูย้อนหลังได้ทุกวันนี้การเปิดตัวละครการเปิดหนังอะไรเงี้ยดูย้อนหลังดีกว่า
อืม
เพราะว่าชีวิตมนุษย์อ่ะมันมีความยุคนี้แบบ เราต้องหาเงินเรามีเรื่องอะไรเยอะเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีเรื่องให้ทั้งหมดไม่จำเป็นจะต้องดูก็ได้เดี๋ยวเรามาดูย้อนหลังเอา
ค่ะ
มันทำให้ หลายคนอาจจะว่าหายจากหน้าจอซึ่ง คุณไม่ได้ดูเอง <laughs> มันได้ทำงานอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่ได้ดูเราเผลอลืม
ค่ะ ค่ะ
แล้วทุกวันนี้สื่อมันก็มีเยอะช่องทางการดูก็เยอะ
ค่ะค่ะค่ะนี่พอ
ครับ
เขาเรียกว่าการผลิตหนังมันการผลิตละครนะมันเริ่มเปลี่ยนเพราะจริงๆพี่อูก็คืออยู่สายละคร
ครับ ใช่
เนาะมันเริ่มเปลี่ยนว่าทำให้ตัวงานต่างๆมันก็อาจจะลดลงไปด้วยการรีรันอะไรต่างๆมันมีผลกับนักแสดงเยอะไหมจนทำให้เอาบางคนก็ต้องไปอยู่ใน
ครับ
YouTube เนาะ
อืม
บางคนก็ต้องไปใช้ TikTok ทำงาน
ซึ่งไม่ผิดพี่กลับชอบนะซึ่ง
ค่ะ
พี่ชอบการทำงานอยู่แล้วหลายคนอาจจะปรับเปลี่ยนบริบทไปอยู่ในอีกช่องทางหนึ่ง เงินมันเมื่อก่อนเงินมันอยู่บนโต๊ะ มันมีกองใหญ่อยู่
ค่ะ
เอาช่องนี้ทำช่องนี้ทำช่องนี้ทำอ่ะสามสี่ช่องทุกวันนี้มีตัวกระจายนั่งอยู่รอบโต๊ะ อ่ะครึ่งหนึ่งอ่ะครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งถูกไหมครับในยุคนี้เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ผิดที่ การทำละครหรือการทำสื่อต่างๆเนี่ยมันน้อยลง แต่นักแสดงทุกคนเนี่ยยังรักการทำงานพี่เชื่อทุกคนยังรักการทำงานเพราะทุกคนมีภาระต้องรับผิดชอบก็กลับปรับเปลี่ยนบริบทไปอยู่ TikTok บ้างไปอยู่ออนไลน์บ้างอะไรเงี้ย ส่วนพี่อูตอนนี้ก็ยังทำรายการให้ช่อง3กับช่อง 5ครับเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์กับคนไทยหัวใจไม่ท้อ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังมีงานทาง หน้าจออยู่บ้างนะครับแล้วก็สื่อออนไลน์ก็ไปเก็บภาพสวยๆเล่นๆเพราะว่าอยากให้คนเห็นภาพดีๆอยากให้คนเห็น การทำบุญอยากให้คนเห็นแต่สิ่งดีๆเพราะว่าไม่อยากให้ใครเห็นอะไรที่ไม่ดีเพราะว่าเด็กๆหรือผู้ใหญ่ที่เขาเสพอ่ะ มีครั้งหนึ่งแค่ครั้งเดียวก็ทำให้รู้สึกเปลี่ยนชีวิตว่าเนี่ย เอาพี่อูอะ ไปให้เป็นตัวอย่างให้ลูกสอนให้พี่อูดูเพราะว่าคุณแม่ติดตามพี่อูตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
อะไรแบบนี้ทำให้เราคิดว่าเราไม่ควรทำสื่ออะไรที่มัน หักโหมหรือว่าโอ้โหหวาดเสียวจนเกินไปให้คนที่เขาพูดคำนี้เราดูเราเลยคิดถึงภาพรวมซะส่วนใหญ่ว่าอ่ะเป็นบริบทที่ดีแล้วกัน
อืมอืมนี่ทำรายการมันก็เป็นตัวเราในอีกมุมหนึ่งเนาะ
ใช่ก็คือพูดมากกว่าเดิมเดี๋ยวนี้กลายเป็นคนพูดมากไปเลยนะเมื่อก่อนแบบเป็นคนแบบ
ที่ ค่ะ
อีกนิดนึงเป็นโรคซึมเศร้าแล้ว <laughs> พูดเล่นนะครับก็คือพอเป็นพิธีกรเนี่ย อะไรต่างๆเนี่ย มันก็หยิบยกมาได้หมดเลยเจออะไรก็พูดไปครับมันเหมือนฝึกมือเราไปโดยปริยาย
อืมทำให้เราเป็นคนพูดคือหมายถึงว่าใช้คำพูดเป็นใช้คำพูดเป็นอะไรเงี้ยผ่านตัวรายการหรือเปล่า
พูดไปเรื่อย <laughs> ใช้คำพูดเป็น ครับ
เออตัวรายการเนี่ยมันมีการพัฒนาไอ้เรื่องของการคอนเทนต์อะเยอะขึ้นไหมในช่วงที่แบบการแข่งขันมันก็สูงมากๆเลยอะไรแล้วเราในบทบาทของพิธีกรอะไรเงี้ยมันก็ต้องทำการบ้านเยอะขึ้นหรืออะไรเงี้ย
มีครับก็คือทำการบ้านเนี่ยไม่ค่อยเยอะหรอกเพราะว่าเป็นคนที่ เหมือนจะเข้าใจการถ่ายอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ แต่เราอ่ะจะใช้มุมมองของความเป็นละครที่เรามีประสบการณ์สะสมมา มุมภาพเนี่ยบางทีผู้กำกับเอากำกับเองเลยอยากได้มุมไหนนู่นนี่นี่อูเราก็จะบอกเราก็จะรายการเขาจะมีเหมือนพิธีกรเก่าอยู่เงี้ยเราก็หาเรื่องเลยผมเปลี่ยนผมไม่อยากนั่งคุยผมเบื่อการนั่งมากนั่งมาทั้งชีวิตแล้วผมอยากเดินคุยกับเขาเดินคุยกับเขาจับนั่นจับนี่จับนี่อะไรก็ปรับเปลี่ยนไปตาม ถ้าดูเทปผมก็จะเป็น character ผมอะไรอย่างนี้เติมเติมเข้าไปหรือว่าช่วยกันมากกว่าเพื่อไปถึงเส้นชัยพร้อมๆกัน
create
เจเองครับ
ตัวเองที่อยู่หน้าจอหน้ากล้อง
ครับ ครับแต่บางทีก็เยอะจนต้องแบบเบาๆเบาๆอย่างนี้ครับ
แล้วพี่อูใช้ TikTok ทำงานด้วยไหมคะ
TikTok อ่ะพี่อูเพิ่งเล่นเมื่อปีที่แล้ว
อ่า
เพราะว่าปกติคิดว่าตัวเองอ่ะมีคนบอกว่าอย่าไปโหลด TikTok มันจะดึงแบตเตอรี่เยอะ เราก็ไม่รู้เราก็ไปเชื่อเขานะครับไอ้คนนั้นแหละครับ
อ่า
<laughs> เราก็เลยเพิ่งมาโหลดเมื่อเพิ่งมาเริ่มสมัครปีที่แล้ว
ค่ะ
คนบนโลกอยู่บน TikTok เยอะมากงงมาก ทุกวันนี้ไม่ต้องไปหาไม่รู้ที่ไหนอยู่บน TikTok ครับ
แล้วตัวพี่อูใช้เวลาอยู่กับ TikTok เยอะไหม
น้อยเลยสรุปว่าคนบนโลกอยู่เยอะก็บอกแล้ว
เราก็เลยออกมา
ชอบออกมาก่อนเพราะเราอยู่หน้ากล้องอยู่อะไรอย่างนี้อยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าเราออกมานี่บ้าง
<laughs>
ส่วนใหญ่จะอยู่ใน Instagram กับ Facebook
เราก็คือจะใช้เรียกว่าโซเชียลในส่วนที่เหมาะกับเราหมายถึงว่าเหมาะกับสไตล์เหมาะกับสไตล์
บอกคนแก่ <laughs> บอกกับสไตล์ฮะ
เออโอเคอยากอัปเดตเรื่องอะไรไหมคะมีทำธุรกิจทำนั่นนู่นนี่ไหม
ไม่มีช่วงนี้แต่ร้อนเงินอยู่นะครับจ้างได้
<laughs> ธุรกิจมันก็เสี่ยงเหมือนกันนะคะ
<laughs> ธุรกิจอะครับ ก็ฝันไว้นะ วางตัวเองไว้ตอนแก่แล้วว่า ตอนนี้เริ่มเรียนตัดผม
อ่า
เรียนตัดผมวางตัวเองตอนแก่แล้วว่ากลับไปอยู่บ้านนอกแล้วก็เปิดร้านแล้วก็ เอาเพื่อนๆอย่างเดียวเป็นคนขี้เกียจตัดสามหัวสี่หัวพอแล้วก็ทำกับข้าวกินกินเหล้ากันหรือสบายๆอยู่ในบ้านแล้วก็พักผ่อน
ค่ะทำไมถึงสนใจเรื่องการตัดผมอ่ะ
เพราะว่าเหมือนเอาเนี่ย คือไปเริ่มเรียนตัดผมจากนักแสดงคนหนึ่ง คือตอนนั้นหาบั้นปลายชีวิตแล้วอยากมองภาพตัวเองว่าตอนจบชีวิตกูเป็นยังไงวะกูจะมีรถคันไหนขับวะคือวางหมดแล้วนะครับว่าอ่ะเดี๋ยวค่อยๆเริ่มค่อยๆปู
ค่ะ
ตัดผมดีกว่า คือผมเนี่ยตอนโควิดอ่ะไม่มีใครไปตัดกันเลย ก็เลย เอาวะ ก็เลยตัดสินใจไปเรียนตัดผมแค่นั้นแหละแล้วก็เขาคงจะแบบมี feeling ของร้านเล็กๆ minimal minimal อยู่บ้านนอกเนี่ยครับแล้วก็ เป็นคนทำกับข้าวอร่อยอยู่แล้ว แล้วก็ว่า ระหว่างรอลูกค้าก็กินข้าวไปก่อนแล้วก็ตัดผมทีละคน
ค่ะ
แล้วเราอยู่วงการเราจะรู้ว่าไอคนเนี้ยทำผมตรงเนี้ยสวยไอคนเนี้ยทำผมตรงนี้หล่อเดี๋ยวทำให้ คือภาพที่เราเห็นเราเห็นของสวยงามมาทั้งเกือบ โดยหน้างานเราอะครับ
ก็เลยจะรู้ว่าเอ้ยเหมือนกับอยากออกแบบทรงผมให้คนนี้คนนี้คนนี้ใช่ไหม
อันรู้เนี่ยแฉกเนี่ย ครับ คิดว่าอย่างนั้นนะ
ค่ะโอเค ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมี
ขอบคุณครับ เริ่มเรียนแต่ว่าเริ่มไถแบตเตอเลี่ยนได้นะ
อ่า
คือมันมีผมยาวแล้วเราไล่ตัดผมผู้หญิงไปเรื่อยตัดผมผู้หญิงไปเรื่อยฝึกใช้กรรไกรแง้ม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 
ในหนึ่งหัว
ในหนึ่งหัว
เราต้องตัดได้หลายๆทรง
ตอนเนี้ยหัวน้องอ่ะโล้นตรงนี้หมดละเหลือแต่ผมมัดหัว
แสดงว่าหลายทรงแล้ว
ก็คือฝึกการใช้อุปกรณ์ให้คล่อง
อืมเพราะว่ากรรไกรเป็นส่วนหลัก
ส่วนสำคัญที่งับมือเรา
ต้องติดติดติดมือไปหน่อย <laughs> ก็พอไปฝึกจริงก็พบว่าเอ้ยเราก็โอเคเราชอบ
ใช่ครับ ต้องชอบเพราะว่าเราวางบั้นปลายแล้วว่ายังไงต้องชอบใช่ครับ
เพราะเราเลือกแล้ว แล้วที่บ้านมีใครตัดผมบ้างไหมคะ
ไม่มีครับ พี่เป็นคนเนี่ยเหมือนได้เลือดพ่อมาชอบอะไรงองแงงงองแงงยอกยักยอกยักอยู่แบบ นั่งไปเรียนเย็บหนังเหมือนกันไปเรียนฝึกเย็บหนังเพราะเมื่อก่อนบ้าแบรนด์เนมตัดสินใจซื้อน้ำหนาวะไปเรียนเย็บหนังเลย ไปเรียนเพื่อทำกระเป๋าใช้เอง
ค่ะ โอเค
ครับ
พร้อมเนาะ
พี่พูดได้เป็นวันเลยนะถามคำถามเดียวเลย
<laughs> ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ฟังไหมอ่ะ
ฟังค่ะ
เพลินไหม
อ้อยอ้อย อ้อยอ้อย
ขอบคุณมากค่ะ